สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับเด้อครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ครับ วิธีการเฮ็ดจั่งใดครับ มา ประการแรกคือปอกครับ เราต้องปอกหน่อไม้ก่อนครับ ขออนุญาตใช้มีดนะครับเด้อ ขออนุญาตใช้มีดครับ เพื่อในการประกอบทำคลิปครับ เราก็ปาดปอกเปลือกมันก่อนนะครับพี่น้องเฮาครับ ปอกเปลือกมันจั่งซี้ครับ นี่ครับ ปอกออกจั่งซี้ครับ ปอกออก เอาตัวอ่อนๆ มันครับ เอาตัวอ่อนมันครับ เก็บถนอมอาหารไว้ครับ ถนอมอาหารไว้ กินยามมันบ่มี ยามมันบ่ออกหน่อนะครับ เพราะว่าหน่อไม้มันบ่ได้ออกหมดปีนะครับ มันจะออกเป็นฤดูกาลครับ ออกเป็นฤดูกาล เราต้องถนอมอาหาร ถนอมมันไว้ครับ ครับ ครับ ซอยมันสิออกนะครับเด้อ ครับ ซอยออก ซอยตัวแก่มันออกครับ ครับ ซอยตัวแก่มันออกครับ นี่ครับ เอาตัวอ่อนมันครับ นี่ครับ นี่เป็นจั่งซี้ครับ สวยงามบ่พี่น้องเฮาครับ ครับ จะปอกจั่งซี้นะครับเด้อ ครับ นี่ครับ มันก็ซอยจั่งซี้ครับ ซอยออกจั่งซี้ครับ พอเฮาได้จั่งซี้ปุ๊บ เฮาก็ไปล้างน้ำเด้อครับเด้อ เอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดก่อนครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้วิธีการต่อไปเด้อครับเด้อครับ วิธีการต่อไปครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดต่อครับ เฮ็ดจั่งใดต่อ ครับ เอากระปอกมาสีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัวอ่อนๆ มันครับพี่น้องเฮา นี่ครับ เก็บหน่อไม้ส้มไว้ครับ ถนอมอาหารครับ บางเทื่อเก็บมาเข่งหนึ่งครับ ก็หลายเติบครับ พอดีส่งแม่ค้าเพิ่นว่า ของเพิ่นยังเหลือหลายอยู่เลยเพิ่นว่าครับ ก็เลยมาเฮ็ดถนอมไว้ครับ ถนอมอาหารไว้ ไปจะกินยามมันขาดแคลนเพิ่นว่าซะครับ ไปกินยามขาดแคลนครับ ครับ ไปกินยามขาดแคลนนะครับเด้อครับ ครับ ไปเบิ่งมาซอยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมาซอย ครับ ซอยหน่อไม้ครับ ครับ สวยงามบ่พี่น้องเฮาครับ ครับ พาไปเบิ่งมันซอยครับ ไปเบิ่งมันซอย จะซอยจั่งใด พอเฮาปาดจั่งซี้แล้วปุ๊บ เฮาก็ไปซอยเลยครับ ไปซอยเป็นตอน ตอนผักแว่นครับ เป็นแว่นแว่น ครับ เนี่ยก็ล้างมามันสะอาดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อครับ ล้างมันสะอาดจั่งซี้ครับ ครับ พอล้างสะอาดแล้วปุ๊บ เฮาก็มาซอยจั่งซี้ครับนี่ มาซอยครับ มาซอยเป็นตอนบางๆ ครับ ครับ ไปซอยออกเป็นตอนบางๆ ครับ เฮาไปหมักเกลือครับ บัดนี้ไปหมักเกลือครับ ครับ บัดนี้หมักเกลือก็คือ เฮาก็ชั่งไอ้หน่อไม้ก่อนครับว่าหน่อไม้ 5 กิโลครับ ต่อเกลือกิโลหนึ่งครับ ต่อเกลือกิโลหนึ่งครับ พอเฮาหมักไว้คืนหนึ่งปุ๊บ เฮาก็มาล้างครับ มื้อเช้าล้างออก เฮาก็บรรจุใส่ขวดครับ ใส่คั่นใส่กับเกลืออีกทีหนึ่งครับ เฮาก็หมักใส่กับเกลืออีกทีหนึ่ง เฮาก็ใส่ขวด บรรจุขวดนะครับเด้อ ครับ นี่ครับ เฮาซอยออกมาครับ สวยงามเลยครับ พี่น้องเฮา นี่ครับ ซั่นสวยงามเลยครับ นี่ครับ ครับ สวยงาม สวยงามเลยครับ ครับ พอเฮาสับซอยเรียบร้อยแล้วครับ ซอยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาชั่งน้ำหนักเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ อยู่นี่ก็ได้อยู่จักกิโลเลยครับ ได้อยู่ 15 กิโลครับ 15 กิโลเนี่ยหักถังออกกิโลหนึ่งครับ เหลือ 14 กิโลครับ เฮาก็จะได้อัตราส่วนของเกลือแล้วครับ บาดนี้ครับ คือเกลือเฮาจะใส่อัตราส่วนไอ้ 5 กิโล หน่อไม้ 5 กิโล ต่อเกลือกิโลหนึ่งเลยครับเด้อครับ เฮาได้อัตราส่วนแล้วครับ ตามมา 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 เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดเด้อครับเด้อครับ ครับ มา มา มาครับ ครับ พอละลายเกลือเรียบร้อยแล้วครับ คนละลายให้มันเข้ากับน้ำดีๆ มันละลายดีๆ ครับ เฮาก็มาซาวโตหน่อไม้ตัวนี้แหละครับ ซาวหน่อไม้ที่เฮาล้างน้ำครับ ไปแช่น้ำเกลือเด้อครับเด้อครับ แช่น้ำเกลือนี่ครับ เก็บใส่จังซี่ครับ ละลายครับ เก็บหน่อไม้ใส่ครับ ครับ เฮาก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ครับ จักคืนหนึ่งครับ ครับ แช่น้ำเกลือไว้จักคืนหนึ่งครับ นี่ครับ ตักใส่จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ล้างทำความสะอาดมันแล้ว เฮาก็แช่น้ำเกลือครับ นี่ละข้อเด็ดที่มันหน่อไม้เฮามันจะขาวงาม มันสิละ เฮาต้องล้างน้ำสะอาดครับ ครับ ครับ เฮาก็ต้องใส่มาตราส่วน อัตราส่วนเกลือต่อหน่อไม้ให้มันได้มาตราส่วนมันครับ มันจะเก็บได้โดนครับ ครับ ครับ พอเฮาแช่น้ำเกลือไว้ครับ ไว้คืนหนึ่งครับ ครับ แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่ง เฮาสิเอาขึ้นมาล้างเด้อครับเด้อครับ พอแช่น้ำเกลือปุ๊บมันจะอ่อนเลยครับนี่ หน่อไม้เฮาสิอ่อนสวยๆ เลยครับ อ่อนงามขนาดครับนี่ครับ บัดนี้เฮาสิเอามาล้างเด้อครับเด้อ ครับ เฮาสิเอามาล้างครับ เอามาล้างครับ ล้างทำความสะอาด บัดนี้เฮาก็สิใส่เกลืออีกครับ ครับ ตามมา ตามมา เดี๋ยวพาเฮ็ดครับ บัดนี้เฮามาถึงขั้นตอนการล้างเด้อครับเด้อครับ เฮาต้องล้าง ก็เป็นหน่อไม้ที่เฮาแช่ไว้เมื่อคืนครับ แช่ไว้นะครับ เฮามาล้างออกก่อนครับ เฮามาล้างออกก่อน เฮาจึงสิไปใส่เกลืออีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อครับ ครับ นี่ครับ ผมจะล้างออกสิครับ ล้างออก อย่าไปขันแฮงเด้อพี่น้องเด้อครับ ค่อยๆ ครับ ครับ พอเฮาล้างขึ้นมาแล้วครับ เฮาล้างขึ้นมาแล้วเฮาก็ซาวขึ้นมาครับ ล้างหน่อไม้ขึ้นมาก็ซาวขึ้นมาครับ เฮาก็มาใส่เกลืออีกทีหนึ่งครับ เกลือเฮา ตอนนี้หน่อไม้เฮา 14 กิโลครับ 14 กิโลครับ อัตราส่วนในการเกลือคลุกครั้งสุดท้ายครับ เฮาจะใส่ 1 กิโลต่อหน่อไม้ 1 กิโลต่อเกลือครึ่งกิโลครับ หน่อไม้ ขออภัยครับ หน่อไม้ 5 กิโลครับ ต่อเกลือครึ่งกิโลครับ เฮาก็ใส่อัตราส่วนจั่งซี้นะครับ เฮาก็คลุกเคล้าอีกทีหนึ่งครับ คลุกเคล้าคนให้มันเข้ากันนี่ครับ นี่ครับ เกลือเฮาชั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ชั่งมาเรียบร้อยแล้ว เฮามาคลุกเคล้าเข้ากันครับ ครับ ครับ ตามมา ตามมา เดี๋ยวสิพาเฮ็ดครับ ครับ บัดนี้เฮาคนเกลือนี่ให้มันละลายเรียบร้อยแล้วครับ ครับ เฮาก็ซาวให้มันเกลือให้มันเข้ากันกับเนื้อหน่อไม้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ให้เกลือมันละลายหมดครับ มันเข้าเนื้อหน่อไม้ เนื้อหน่อไม้ดีๆ ครับ เฮาก็มาบรรจุขวดโหลครับ ขวดโหลเฮาครับ นี่ครับ บรรจุขวดโหลครับ นี่จั่งซี้ครับ เฮาสิบรรจุโหลหนึ่งนี่ประมาณกิโลครึ่งนะครับเด้อครับ เป็นเฉพาะเนื้ออันนี้นะครับ นี่ เฉพาะเนื้อหน่อไม้ครับ เฉพาะเนื้อหน่อไม้เด้อครับเด้อ เฮาบ่ได้ใส่ทั้งใส่น้ำครับ มันจะใส่น้ำครับ ครับ พอเฮาบรรจุได้ชั่งกิโลจั่งซี้ปุ๊บ พอได้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ บัดนี้เฮาก็เติมน้ำเปล่าครับ น้ำสะอาดครับ เติมน้ำสะอาดนี่ครับ เข้าไปครับ นี่ครับ พี่น้องเฮาเบิ่งครับ น้ำสะอาด น้ำดื่มเฮานี่แหละครับ เฮาก็เติมเข้าไปครับ ครับ เติมเข้าไปครับ ข้อสำคัญคือพี่น้องเฮา ผมอยากเน้นครับ อยากเน้นคือพี่น้องต้องใส่น้ำสะอาดเท่านั้นนะครับเด้อครับ มันสิได้ขาวครับ หน่อไม้เฮาสิได้ขาวครับ นี่ครับ เติมเข้าไปครับ เติมพอให้มันเป็น ให้มันไม่ช่องอากาศนะครับ พอนั้นมันเกิดก๊าซขึ้นมาครับ แล้วก็ปิดครับ แล้วก็ปิดครับ ปิดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปิดครับ ปิดครับ ปิด เฮาเขย่าครับ เขย่าให้มันเข้าทั่วถึงกันครับ ครับ ให้มันเข้าทั่วถึงกันครับ นี่ นี่ครับ คันบ่ถึงสิเฮาก็เติมน้ำเข้าไปอีกครับ คันบ่ถึงครับ เฮาเขย่าครับ ครับ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆ นำเสนออีกนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ